ก็ขออนุญาตพี่เป็นวิทยาทานเนาะ พี่ปวดตรงไหนอ่ะ
อืม
อันนี้พี่ปุ๊ใช่ไหม
ครับ
แฟนพี่อ้อยพี่อ้อยก็เบาแล้วนี่ใช่ไหม
อันนี้ปวดหลัง
เมื่อกี้ผมเสกทั้งตัวเลยเนี่ยยกเครื่องใหม่ใช่ไหม แล้วพี่ปุ๊ปวดตรงไหนนะตอนเนี้
ปวดหลังแล้วก็ขาตึง ขาตึง
ยก่อนทำพิธีปวดตรงไหน
ตอนนี้ขาตึง
ปวดขาตึง
เส้นจะตึงแล้วก็ปวดหลัง
ปวดหลัง
ครับ
มาขออนุญาตเอาเท้าวางหลังพี่ปุ๊หน่อยนะ
ครับ
กระดูกหลังเคลื่อนนะเนี่ยสองข้อเลย หัวใจกับตับก็ไม่ดี ตาขวาเข่ากับขาก็ไม่ดี ติดบนนะ คือพี่ปุ๊อ่ะคือคงไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้หรือไปอธิษฐานอะไรไว้อ่ะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์การบนไม่จำเป็นจะต้องจุดธูปบนหรือว่า บนใช่ไหมอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราลืมแก้บน ว่าอยากจะทำถ้าได้สมมติได้เงินมาอย่างงู้นหรือได้อะไรมาอย่างนี้ จะทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยกับเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ แล้วเราลืมทำ มันเลยเป็นอย่างนี้ไงพี่เข้าใจไหม
ครับ
เราก็ไปทำบุญคือไปทำบุญ วัดไหนก็ได้นะ ให้มันครบทำทีละ100 200อ่ะมันก็จะครบ 3,000 บาทน่ะ แล้วบอกทำทุกครั้งบอกขอแก้บน ขอแก้บน ขอแก้บนพูดอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าทยอยทำก็ได้นอกจากว่าเรารวยมากๆเราก็ทำทีเดียว วัดไหนก็ได้บอกว่าขอแก้บน อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันเบาพี่ปุ๊ก็รีบไป ทำบุญเลยเนาะ
ครับ
เอาตามที่เราไม่เดือดร้อนอ่ะเนาะ
ครับ
นี่ผมแนะนำสื่อกันแล้ว เอาเสกทั้งหมดแล้วนี่ พี่ปุ๊ลองเดินดูหายสนิทยัง
พูดว่าขอแก้บนขอแก้บนก็มี
ทำทุกครั้งก็บอกขอแก้บนแล้วก็อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดใช่ไหมดีไหม
ครับ โอเค
โล่งไหมพี่นะ โล่งแล้วนะพี่นะ
ครับ
ไม่มีอะไรผมตรวจดูแล้วมีแค่นี้ ดีแล้วนะ0 ถึง 100 0 ถึง 100มันดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ก็8-90
ไม่มีอะไรจุดนี้เอง ผมต้อง
แค่นี้
ดูสาเหตุก่อนว่ามันเป็นอะไรไง